ชอบชอบรสชาติของเขา อันนี้คือคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อืมควันขโมงอยู่เลย ดู สุดๆ อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็แอลก็มีเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ เผ็ดมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็เคยกินแล้วเนาะและแอลก็ชอบมากนะ ชอบมากๆก็คือเป็น GHOST PEPPER นะคะ เป็นบะหมี่กึ่งที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกอะ่ะ เออ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามากินกัน จริงๆแอลกินหลายรอบมากเลยนะ ชอบชอบรสชาติของเขา อันนี้คือคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อืม โอ้ ควันขโมงเลย <laughs> ดู นะอย่าแอลมีไข่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแอลมีไข่อีกฟองหนึ่ง ขออนุญาตทุกคนนะคะ ขออนุญาตเพิ่มไข่เพิ่มโปรตีนนะคะ เรียบร้อย เริ่มทานกันเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูเส้น เส้นเขาแบบควันขโมงอยู่เลย ดู สุดๆ น่ากินมาก เริ่มเลยนะคะ โอเค หายร้อนละ ป่ะ นี่คือคำแรก ด้วยกัน โอ้ อืม คือ พอเข้าปากปั๊บแบบมันรู้สึกถึงความเผ็ดเลย มันไม่ต้องรอนะ มันรู้สึกเลย อืม อร่อย ถูกใจ อืม อืม ไข่ อืม อืม โอ้มาแล้ว เสียดายไข่แดง อืม มีไก่ผู้พันด้วย ครั้งที่แล้วกินสามห่อกินสามถ้วยไม่ใช่สามห่อเกือบไม่หมด ครั้งนี้ก็เลยกินแค่สองพอ พอ อืมไข่แตกหมดแล้ว มันต้องอย่างนี้เลย แบบเกาหลีเกาหลีนะเกาหลีเกาใจ โอ้ยตายแล้ว ไปค่ะทุกคนเข้าจังไหนล่ะเอาเข้าได้บ่ โอ้ยเป่ายังไงให้กระเด็นเข้าตา เอาทุกคน หายไปที่ ก็ดีดเข้าตาล่ะโอ้ ไปไปต่อ อืม น้ำตาไหล จะหมดละ เอาหมด อิ่มแล้วค่ะทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you so much.